ครับข่าวคราวที่กำลังฮอตอยู่ในช่วงนี้ครับสำหรับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรว่าควรจะเป็นโควต้าของพรรคการเมืองไหนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรมีความสำคัญอย่างไร ประธานสภาผู้แทนราษฎรครับก็จะเป็นประธานรัฐสภาโดยตำแหน่งนะครับเหมือนกับประธานวุฒิสภาเนี่ยก็จะเป็นรองประธานรัฐสภาโดยตำแหน่งเช่นเดียวกัน ประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าประธานรัฐสภาก็จะมีหน้าที่หลักๆนะครับเป็นประธานในการประชุมสภากำหนดวาระการประชุมต่างๆควบคุมกิจการของรัฐสภารักษาความสงบเรียบร้อยในที่ประชุมเป็นผู้แทนรัฐสภาในการไปร่วมกิจกรรมต่างๆแล้วก็แต่งตั้งกรรมการในการดำเนินกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับนอกเหนือจากนี้หน้าที่สำคัญก็คือเป็นผู้นำชื่อนายกรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าต่อพระมหากษัตริย์นะครับเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและประธานสภานี่แหละก็จะเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการในการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีด้วย นี่คือหน้าที่ที่เกี่ยวเนื่องกับนายกรัฐมนตรีนะนอกเหนือจากนี้ครับประธานสภาเนี่ยก็ยังเป็นผู้บรรจุญัตติต่างๆเข้าที่ประชุมสภาด้วยนะครับโดยจะมีสมาชิกสภาเนี่ยเป็นผู้เสนอญัตติมีผู้รับรองไม่น้อยกว่าห้าคน และประธานสภาก็จะเป็นผู้วินิจฉัยด้วยนะครับว่าเป็นญัตติด่วนหรือเปล่าถ้าเป็นเรื่องเร่งด่วนก็ต้องรีบนำเข้าที่ประชุมสภา ขั้นตอนครับของการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยหลังจากที่กกตรับรองผลการเลือกตั้งมีการเปิดประชุมสภาแล้ววันถัดมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรโดยขั้นตอนก็คือครับสสที่มีอายุมากที่สุดก็จะทำหน้าที่ประธานชั่วคราวก่อนนะหลังจากนั้นสสก็จะเป็นผู้เสนอรายชื่อผู้ที่สมควรดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร มีสสรับรองไม่น้อยกว่ายี่สิบคน ถ้าเกิดมีผู้ถูกเสนอชื่อแค่คนเดียวคนนั้นก็จะดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรทันทีแต่ถ้ามีผู้ถูกเสนอชื่อหลายคนก็ต้องมีการลงคะแนนโดยลงคะแนนลับนะฮะไม่เหมือนกับนายกนะนายกนี่ลงคะแนนแบบเปิดเผยเลยขานรายชื่อตามตัวอักษร แต่ประธานสภาผู้แทนราษฎรลงคะแนนลับและใครได้คะแนนสูงสุดก็จะได้ดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรครับ